ของอยู่ในรังมันยังมุดเข้าไปได้
แล้วหนูผี
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลย สวัสดีครับ ขอบคุณของขวัญครับผม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ต้าจ๊ะ
ขายถึงเที่ยง
66 บาท
ฮะ
ค่าของ66
อ๋อได้ยินว่า6 บาท เออ เหมือนฝนจะตก
แดดไม่มีนะแต่แม่งร้อนชิบหาย
ฮะ คือ
ดูแดดดิ
มันอ้าวเหมือนฝนจะตกมืดๆมา
กี่โมงแล้วแดดยังไม่มีเลย7 โมง
7:15แล้ว
เดี๋ยวนี้ไม่ขับกระบะแล้วจ๊ะ คนนี้ไม่ขับกระบะแล้วเหรอ
ไม่ขับแล้วพี่ เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้ว ไม่ไหว ผ่อนแพงเกิน เพิ่มใจนี้หนูได้รถครอบครัวนั้นแม่งรถเห็นแก่ตัว หนูอ๋อแต่ขายกุ้งกับไอ้แบงค์ไง
อุ้ย กี่ปีแล้วอะ
กี่ปีแล้วไงพี่สี่ห้า
5 ปีแล้วนะ
เออ
ตั้งแต่พี่เปิดร้านอะพี่ก็เจอต้าตั้งแต่ขายต้าขายกุ้งอะ
เออนั่นแหละ ใช่นั่นแหละ เออ
ขาย กุ้งเลยแล้วก็ขายเส้น
เออ
นิดหน่อยอะ
อืม
แรกเลยเนาะ
อืม นั่นแหละ หนูยังบอกไอ้เฟิร์สเลยว่าพี่ก้อยนี่ลูกค้ายาวนานมากตั้งแต่เปิดตลาดอ่ะ
ใช่ ตั้งแต่เปิดตลาดแล้วคนเงียบมากแล้วพี่เดินมาตอนครั้งแรกพี่มาตอนเย็น
อืม โอ้ยเมื่อก่อนหนูขาดทุนทุกวันพี่ ลงตอนนั้นที่ขายไก่ด้วย
เออ
แม่
เออ
หนูว่าจะออกแล้วแม่หนูอ่ะหนูสู้ไปดิ แม่หนูว่าหมดวันหนูขาดทุนวันเกือบหมื่นเมื่อก่อนนะขายตอนไก่อะ
ก่อนพี่เดินมาปุ๊บเห็นต้ากับแม่นั่งอยู่สองคนตอนเย็นด้วยนะ
เออ เออ โอ้อยู่กันตั้งมาเปิดเออ
อยู่เย็นๆน่ะแต่ก่อนต้าอยู่เย็นๆอ่ะบอก
เปิดแต่ตี 2อยู่เย็นๆอ่ะตอนตลาดเปิดใหม่ๆอ่ะนอนวันละไม่กี่ชั่วโมง
มี พี่มาซื้อ เส้นไปไว้ตอนเย็นอ่ะแล้วก็ขายพรุ่งนี้เช้าพี่
อืม
5 โล
อืม
เก็บมาตอนเช้าอ่ะ
นะครับอย่างเดียวนะคะ
ขอบคุณนะคะพี่ได้ อย่างเดียวนะครับ140ครับผม ขอบคุณครับ ครับผม
44จ้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับ
ก็มายังเอายังมั่งไม่รู้นะ
ต้องสั่งแล้ว รับอะไรดีคะ อ๋อ
เมื่อวานเขาพูดใช่ไหมตอนเฟิร์สออกไปซื้อข้าวข้างหน้า มีเขาลุง ลูกเขาซื้อผักร้านนี้ไว้แล้ว เขาก็มาวางอยู่ตรงนี้ รอรถมาเขาเอาถุงไป ลุงเขาอยู่ วางอะไรอะโทรกระจกเขาก่อนนะเขามีกล้องนะ ลุงก็บอกไม่ได้มาขโมย ลูกสาวซื้อไว้ก็เขาบอกให้มาเอาก็เลยมาเอา
แม่กูหนูไม่ค่อยชอบ
แล้วหมามันเขาหมา
แต่กูไม่รู้ชอบหมูทอด
เออแล้วพอหมาไปดมเขาลุงเดินไปเฉยๆนะไม่ต้องทำอะไรนะให้มันดมไปเลยมันไม่กัดหรอก ไอ้เหี้ยเป็นหมาถ้าเป็นหมามันก็ต้องอะไรบ้างไม่ต้องทำอะไรกระดาษสรุปเขาก็กลัวหมา คนกลัวหมาเยอะแยะแบบนี้ พูดเหมือนลุงมาขโมยอะลุงก็บอกว่าไม่ได้มาขโมยมาเอาของให้ลูกสาว โทรเลยโทรเลยลุงอ่ะเพราะขอเบอร์หน่อยนั่นน่ะบนป้ายน่ะโทรไปสิ กลับไปให้เป็นลูกลุงจะกลับมาด่าเขานะ สรุปเขาขับรถมาถึงจอดตรงนี้
อืม
รถเขาดีกว่าตัวเองอีก
คน
รถใหม่ด้วย
คนรวยบางคนคนรวยไม่คนรวยจริงๆเขาไม่ค่อยแบบโชว์ไม่ค่อยอวด
เออก็เขาแต่งตัวแบบ
แต่งตัวบางคนแต่งตัวซ้ำซ้อมากอะแต่รวยชิบหาย
แต่งตัวเหมือนตาลุงคนนั้นอะที่ชอบมาซื้อเส้นเราเห็นไหมที่เสื้อชอบเลอะสีมาเออนั่นแหละ
เออ เออ
เขาแต่งตัวแบบนั้นมาเมื่อวานอะ
ซื้อน้ำตาล5 โลมาครับมาได้เลยมาหน้าร้านเลยครับผม มีซั่ว200ห่อกินได้หมด หนูชอบพี่คนเนี้ย
จ้าไม่ได้ติดเลยทั่ว
พ่อสวัสดีค่ะ
ก็
อะไรบ้างคะพ่อวันนี้
ไม่ได้ซื้อหวยนานแล้ว
ตามเส้น
เอา เอาซะหน่อยให้เอาอะ
นานๆนานๆซื้อทีเอามันซะหน่อย
ฉันลืมมัดฉันขอโทษ
ถั่วงอก เส้นเล็กบะหมี่ลูกชิ้นปลายาว
เล็กเสือ
เออนี่พ่อมีโปรย อันนี้เยอะวันนี้เยอะ
เล็กเสือ ก็อะไรบ้างอีกรอบนะพ่องอกแล้วก็อะไรนะลูกชิ้นมีไหม
ชิ้นกบพงเล็กแล้วก็ปลายาวเส้นหนึ่ง
ปลายาวเส้น
ของก็เลยนะพ่อ
ใช่ถั่วงอก
งอกบ้านใช่ไหม
ใช่
ออกหนึ่งถุง จ้า
พายุจะเข้าไงฝนจะตกนั่นก็
ใหญ่อะ
ของพ่อเท่านี้นะคะ
แค่นี้
17 35 28 20 50 150 บาท 17 35 28 20 50 150ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ตามมาตั้งหลายงวดแล้วงวดนี้นะไม่รอด
รางวัลที่หนึ่งพ่อสาธุสาธุ
สาธุ
ขอบคุณนะคะรวยแล้วอย่าลืมหนูนะ
รางวัลที่หนึ่ง รวยแล้วจะ เหมาเลยถ้าถูก
โอ้โหขอบคุณค่ะ
แค่นี้เหรอ ว่า
โอ้ ตัวเล็ก
เอามอไซค์ แล้วกลับแยก ถั่วมะ
34บวก32บวก20บวก28 บวก 4 34 32 20 28
เครื่องตุ๋น เอาของอะไรราชาเหรอ
ตุ๋นเอาไปตุ๋นตุ๋นอะไรคะ
ตุ๋นโถ
ตุ๋นพะโล้ ตุ๋นพะโล้ต้องเป็นเครื่องไม้พะโล้ลูก เครื่องไม้พะโล้ ตุ๋นยาจีนอ่ะแล้วก็ใส่กับตุ๋นน้ำใสอ่ะใส่